สวัสดีค่ะ คุณครูติ้งนะคะ จากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เรามีเวลาว่างที่เราจะได้ทำอาหารเพื่อสุขภาพของเรานะคะ เชิญทุกท่านมาติดตามกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำแกงเปรอะหน่อไม้นะคะอาเชิญทุกท่านมารับชมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือ น้ำย่านางนะคะ หน่อไม้สดๆจากในสวนเลยนะคะ เอามาหั่นเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ต้มจนหายขมนะคะ นี่ตัวสำคัญเลยนะคะ แล้วเราก็มีบวบหอมนะคะ กับฟักทองหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเห็ดเผาะที่เราจะใส่ลงไปด้วย แล้วก็ตัวสำคัญเลยคือตัวนี้นะคะ มีพริกอ่าพริกสีแดงอย่างนี้นะคะ แล้วก็พริกบ้านเรานะคะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะคะ พวกนี้นี่กันโควิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะเราก็จะมาตำจนเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้เป็นเครื่องแกงของเรานะคะ และต่อไปตัวสำคัญนะคะ เราจะเอาข้าวไรเบอรี่นะคะ เอามาแช่น้ำตำให้มันละเอียดเป็นรูปนี้นี่ข้าวเพื่อสุขภาพเลยนะคะ ข้าวเราจะใส่เพื่อให้น้ำแกงมันนัวนะคะ แล้วตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ น้ำปลาร้าจะทำให้กลิ่นหอมนะคะ ก็คือ ชะอมนะคะ ชะอม สวยๆพวกนี้นะคะ เด็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะทำกันยังไงต่อไปนะคะ
ใบย่านาง พอใบย่านางต้มเดือดแล้วก็ใส่เครื่องลงไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็คนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ข้าวเบือมันเป็น เป็นก้อนนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ อ่า พอเอาเราเอาใบยะนางมาต้มในหม้อนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ ใส่เครื่องที่เราตำไว้นะคะ แล้วเราก็คนเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเบือเป็นก้อนนะคะ พอ พอใส่เครื่องเสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้กับฟักทองนะคะ ใส่ลงไปนะคะ พอฟักทองเริ่มสุกก็เอาบวบใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ตามด้วยเห็ดเผาะนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ปรุงแล้วแต่รสชาติตามใจชอบนะคะ พอ พอเห็ดกับบวบสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบชะอมลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะ สุดท้ายก็โรยใบแมงลักลงไปนะคะ ถือว่าแกงเสร็จ นะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเปรอะหน่อไม้นะคะ ผลิตภัณฑ์ในหลังบ้านของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หอม ทั้งหน่อไม้ ทั้งฟักทอง ทั้งเห็ดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ วันนี้เรามาทานข้าวกันนะคะ สิ่งดีๆจากธรรมชาตินะคะ อย่าลืมติดตามคลิป ต่างๆในเพจ และช่อง YouTube ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งนะคะ เราจะนำเสนอสิ่งที่ดีๆในธรรมชาติมาให้ทุกท่านได้รับชมทุกคลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ